ความแห้งแล้ง ขาดแคลน ความยากจน ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่คุ้นเคยสำหรับเกษตรกรหลายรายที่ยอมก้มหน้าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ยอมแลกแรงกายที่เหนื่อยล้ากับพ่อค้าที่กดราคาจนเหลือรายได้เพียงน้อยนิด แต่ไม่ใช่กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่หมู่สิบบ้านทุ่งมนและหมู่ที่แปดบ้านโคกขามตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ที่วันนี้กลับกำหนดโชคชะตาตนเองรวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่นำหลักแนวคิดไร่นาสวนผสมประสานกับแนวคิดโคกหนองนาของในหลวงรัชกาลที่เก้าเปลี่ยนแปลงพืชไร่มันสำปะหลังกลายเป็นพื้นที่ปลูกผักหมุนเวียนขนาดใหญ่ครอบคลุมทั้งหมู่บ้านส่งออกผักอินทรีย์ออกสู่ต่างประเทศทั้งแถบเอเชียและยุโรปสร้างรายได้ให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกเดือนละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท นางสมศรีแอมรำชาวบ้านหมู่สิบตำบลเมืองยางอำเภอชำนิหนึ่งในผู้ที่ร่วมผลักดันการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเล่าว่าแต่ก่อนเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ทำนาข้าวปลูกมันสำปะหลังและค่าใช้จ่ายสูงรวมถึงประสบปัญหาภัยแล้งจึงมีแนวคิดอยากจะลองเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนำหลักการทำไร่นาสวนผสมและโคกหนองนามาปรับใช้เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพจากหน่วยงานราชการที่เข้ามาสนับสนุนรวมตัวกันเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชำนิ เรียนรู้หลักการบริหารจัดการผลผลิตจากภาคเอกชนที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบที่มีความต้องการให้ลูกบ้านหลุดพ้นจากความยากจนให้การสนับสนุน
ลำบากก็คือว่าทำนาก็ทำปีละรอบเนาะแล้วก็ค่าปุ๋ยค่ายา ค่า อะไรค่ารถไถรถเกี่ยวอย่างนี้นะคะคือในในความคิดของพี่นะพี่ว่าทำเกษตรเชิงเดี่ยว มันมันเหมือนกับไม่พอไม่พอกินไม่พอใช้ แล้วทีนี้ แฟนก็ได้ไปอบรมเรื่องไอ้โคกหนองนาที่ที่ทางส่วนของพัฒนาการเขามาสนับสนุนนะให้ไปอบรมเรื่องโคกหนองนา ก็แล้วก็ได้อบศึกษาเรื่อยๆไอ้เมื่อมีโครงการเพราะว่ามันมีหลายโครงการเนาะหลายหน่วยงานเข้ามาโครงการมีมีทั้งนาแปลงใหญ่มีทั้งทฤษฎีใหม่อย่างนี้นะ นั่นแหละก็เลยมันเป็นแรงบันดาลใจ
ด้านนางสมทวินชัยรำผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลเมืองยางอำเภอชำนิเล่าว่าภายหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสวรรคตหลากหลายสื่อได้นำเสนอผลงานของพระองค์ท่านที่ทรงสร้างไว้เพื่อประสงค์นิกรโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงและไร่นาสวนผสมจึงมีแนวคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงให้คนในชุมชนหันมาทำเกษตรผสมผสานเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและได้ร่วมมือกับนางสมศรีแอมรำพัฒนาหมู่บ้านเปลี่ยนแปลงที่นาของตนเองและลูกบ้านจากนั้นเริ่มหาเครือข่ายและบริษัทที่รับซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์เพื่อหาช่องทางกระจายรายได้ให้ลูกบ้าน
ทีวีก็จะมีการถ่ายทำเกี่ยวกับโครงการนู้นโครงการนี้ผู้ใหญ่ก็เลยเกิด เกิดก็เลยเกิดประทับใจตรงนั้นทำไมท่านถึงเล็งเห็น อ่าแล้วผู้ใหญ่ก็เลยมาปรับที่ตัวเองก็เลยผู้ใหญ่มีที่ที่มันก็เลยก็เลยไม่ไม่ปลูกมันก็เลยมาทำเป็นขุดบ่อเล็กๆน้อยๆก็ทำตามที่ในหลวงเราได้ตัดเอาไว้ค่ะก็เลยปลูก ของปลูกผักปลูกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยประมาณนี้ค่ะก็คือทำให้ลูกบ้านเห็นพอลูกบ้านเห็นปุ๊บเฮ้ยผู้ใหญ่มีนู่นมีนี่มีอะไรกินทุกสิ่งทุกอย่างขออะไรก็ได้คราวนี้ลูกบ้านก็เลยเกิด เกิดความคิดเกิดนี่ก็เลยไปทำเองค่ะ ก็มีหลายๆโครงการที่เข้ามาผู้ใหญ่ก็ได้ไปศึกษาแล้วก็ได้ไปรู้จักกับประธาน พี่อภิวัตรที่อยู่หนองหงส์ค่ะ ท่านก็คือท่านก็แนะนำก็คือลองลองเข้ามาไหมประมาณนี้คือเราปลูกแต่ผักเราปลูกแต่พืชเชิงเดี่ยวเราลองมาปลูกผัก ส่งนอกดูไหมประมาณนี้ค่ะผู้ใหญ่ก็เลย ก็เลยจุดเปลี่ยนก็เลยลอง ตรงนั้นนะคะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นล้วนเกิดจากความร่วมมือระหว่างเกษตรกรและหน่วยงานภาครัฐที่ร่วมกันเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในท้องถิ่น ซึ่งผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้งสองต่างกล่าวว่ากุญแจของการพัฒนาต้องเริ่มจากภายใน ถึงจะมีแรงขับเคลื่อนภายนอกได้ เพราะเส้นทางการพัฒนาไม่ง่าย แต่เมื่อทำได้แล้วจะเกิดความยั่งยืน
โอ้ฉันนะเธอทูลใบเนื้อหัวเลยค่ะ ดีมาก ซาบซึ้งแล้วคิดถึงด้วยค่ะ ดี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 จริงๆวางรากฐานไว้ให้ให้ลูกหลานเนาะ แกไม่ใช่ลูกหลานแกเฉพาะชาวนา ท่านวางรากฐานไว้ให้ทุกอาชีพ เพราะว่าการที่เป็นเกษตรกรทำผักที่ปลอดภัยที่ที่ที่อันนี้น่ะมันก็ไปสามารถไปถึงคนที่เขาบริโภคเขากินนะ คนที่แข็งแรงนี่จะจะพัฒนาประเทศชาติเราได้